ไอ้สัส พูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ นักเลงเหรอ เฮีย สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว รู้ว่าหลังกูสักอะไรเนี่ยมึงจะไม่พูดคำนี้กับกูหรอก
เออ เด็กสมัยนี้มันแรดมันชอบเอาตัวเข้าแลกอะ เพื่อให้ตัวเองนั้นโดนจับกระแทกอีกอย่างสมัยนี้สังคมย่ำแย่ ไม่เคยคิดถึงพ่อแม่ ลูกชอบ ทิ้งพ่อแม่ให้อยู่คนเดียว กูดูแล้วมัน ช่างเปล่าเปลี่ยว แม่งอาฆาตว่ะ แต่พวกมึงอ่ะก็ไม่เคยคิด สังคิดถึงสังคม นี่กูบ่นเหี้ยอะไรวะเนี่ย กูยังงงตัวเองกูพูดไปเพื่ออะไรกูอยากเข้าใจตัวเองว่ะเฮ้ยมึงฟังกูรู้เรื่องไหมเนี่ย นี่กูแรปนะเว้ยกูไม่ใช่มานั่งบ่น เออมันยังอ่อนเหรอพวกมึงอ่ะเออกูพูดไม่ชัดแล้วทำไมเออหนักของพ่อเหรอเออไม่รู้จะพูดยังไงละ สัตว์เนี่ย จบจบจบครับผม
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัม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 พะระดำพัมพัมพัมพามพัม พัมพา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 มพะรำพามพัมพัมพามพะรำพัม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 พะรำพัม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  พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัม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 พะระดำพัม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 
ถ้าลือเจ็บร้องเรียกอากง ถ้าลือเพลิดเพลินให้ร้องเพลงชาติ <laughs> สองอย่างนี้หนูจะร้องยังไงลูก กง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 
กูไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแล้ววะไอสัตว์แม่งเอ้ยรำคาญสังคมสมัยนี้วะเอาไอ้เหี้ยกูลืมแล้ว